สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Eyes of Fortune นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูนะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักของราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยจากในวิดีโอนะคะก็จะเรียงลำดับตาม หัวข้อก็คือในการงานการเงินและความรักตามลำดับนะคะ หากท่านสนใจที่อยากจะดูเรื่องใดเรื่องหนึ่งสามารถกดไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะมีไทม์ไลน์บอกไว้ให้ ก็สามารถกดลิงก์ดูตามเรื่องที่ท่านสนใจโดยเฉพาะได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะวิดีโอได้ทำที่ความคมชัด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอช ดี นะคะ ฉะนั้นหากท่านอยากรับชมด้วยความคมชัดนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มแสดงความคมชัดได้เลยนะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะไพ่ยิปซีนะคะไพ่ประจำตัวของชาวราศีธนูก็คือ The Temperance นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าชาวราศีธนูนะคะ ก็จะเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างที่จะชอบหาความ balance ให้กับชีวิตนะคะ ค้นหาตัวตนแล้วก็ การเปลี่ยนผ่านบางอย่างให้กับชีวิตเสมอนะคะโอเคค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูกันก่อนเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของการงานมองว่าในเดือนสิงหาคมแล้วจะเป็นในเดือนของความอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสับสนในตัวเองสักนิดนึงในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีคำถามมากมายประเดประดังเข้ามาในเดือนสิงหาคมว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้จะเป็นงานที่ใช่สำหรับเราจริงๆหรือไม่ และถ้าเราเดินหน้าไปต่อไปหางานใหม่จะเป็นอย่างไร เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับงานที่ทำนะคะ อาจจะเป็นช่วงของการสับสนตัวเอง จะเป็นช่วงของความหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่ชาวราศีธนูมุ่งหวังก็ค่อนข้างที่อยากจะหาเสถียรภาพทางการเงินนะคะ อยากจะหางานที่สามารถมีมากพอที่จะใช้จ่ายในด้านของตัวเองในชีวิตประจำวันได้ และก็มีมากพอที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนที่เรารักครอบครัวของเราได้นะคะ มองว่าในช่วงของ เอ่อเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นช่วงของถ้าใครที่ทำงานค้าขายฟรีแลนซ์นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของลูกค้าเก่าๆที่จะกลับเข้ามาเอ่อให้ใช้บริการกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับ offer งานให้เราอีกครั้งนะคะ ชาวราศีธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะ ซึ่งงานใหม่หรือว่าสิ่งที่จะเริ่มต้นในเดือนสิงหาคมนี้ อาจจะเป็นทั้ง challenge นะคะ เพราะว่าอาจจะจำเป็นจะต้องงัดความสามารถออกมาใช้ทุกๆด้านเลยนะคะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทน ความพยายาม และอาจจะ เป็นงานที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีสมดุลในการใช้ชีวิตนะคะ ซึ่งงานนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าหนักนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นงานที่ใหม่สำหรับคุณเลยทำให้คุณต้องใช้เวลากับมันสักนิดนึงอะนะคะ มองว่าในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับชาวราศีธนู ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่นะคะ ในการประกอบสัมมาอาชีพใหม่หรือว่างานเสริมขึ้นมานั่นเองนะคะ จริงๆแล้วอะมองว่าชาวราศีธนูบางคนที่ในตั้งแต่แบบเดือนที่แล้วหรือที่ผ่านๆมาคุณกำลังติดหล่มกับอะไรบางอย่างหรือว่าหาทางออกให้กับเรื่องงานไม่เจอมองว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนของการทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังแล้วเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะมองว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเป็นการที่จะได้เจอสิ่งดีๆได้สำเร็จแล้วก็ได้ลาภผลกำไรในสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้การงานจะเอื้อให้คุณประสบความสำเร็จนะคะคุณจะต้องออกจากจุดเดิมๆความรู้สึกเดิมๆนะคะแล้วก็มองในจุดใหม่นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณประสงค์ใหม่ๆก็จะนำพาคุณไปในทางที่คุณต้องการแล้วก็ในทางที่คุณหวังไว้ได้อย่างแน่นอนนะคะมองว่าในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยที่อาจจะมีงานเสริมที่จะทำให้คุณรุ่งโรจน์นะคะหรือใครที่อยากเปลี่ยนงานแล้วอยากเริ่มงานใหม่งานใหม่จะทำให้คุณไปได้ไกลมากๆอย่างแน่นอนนะคะฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนที่ส่งสัญญาณในด้านที่ดีมากๆเลยให้กับชาวราศีธนูนะคะในการใช้ชีวิตและก้าวต่อไปมากๆสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินกันดูบ้างนะคะว่าสำหรับการเงินแล้วชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างในด้านของการเงินนะ โอเคค่ะสำหรับในเรื่องของตัวเงินของชาวราศีธนูแล้วมองว่าการงานนะคะเหมือนที่ได้กล่าวไปว่าอาจจะมีงานใหม่ๆอาจจะมีจ็อบใหม่ๆเข้ามาตัวนั้นนะคะจะเป็นตัวที่นำพาการเงินมาให้กับชาวราศีธนู มากๆเลยนะคะทีนี้แล้วสิ่งที่มันเป็นความกลัวในใจของชาวราศีธนูในเรื่องเงินนะคือคุณค่อนข้างที่จะกลัวการที่จะต้องใช้จ่ายอะไรที่มันนอกเหนือจากชีวิตประจำวันมากๆเพราะบางคนอาจจะมี fixed money หรือว่ามีเงินรายได้ที่มันจำกัดมากๆนะคะคุณเลยค่อนข้างที่จะกลัวในการลงทุนหรือว่ากลัวในการใช้ชีวิตมากๆเพราะว่ากลัวว่าลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้เหมือนที่หวังไว้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสำหรับชาวราศีธนูอ่ะมองว่าในเดือนสิงหาคมจะเป็นเดือนของความมี passion แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะมีพลังในตัวเองมากๆในการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆคุณอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่เพิ่มเติมและเพื่อนใหม่กลุ่มนั้นก็อาจจะนำข่าวดีหรือว่าได้โชคลาภจากเพื่อนกัลยาณมิตรก็เป็นไปได้นะคะสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีธนูจะต้อง รักษาก่อนก็คือจิตใจของตัวเองที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหรือว่าเหมือนกับว่าหาเงินมาได้ก็ต้องจ่ายไปเท่านั้น อันนี้จะเป็นความคิดที่ทำให้เราอะอยู่กับที่มากๆนะคะ ฉะนั้นพยายามปรับ mindset แล้วก็คิดบวกให้มากๆ คุณจะเริ่มมีตัวตนมากยิ่งขึ้นนะคะ คนก็จะเริ่มเห็นคุณมากยิ่งขึ้น แล้วก็การงานอาชีพของคุณจะโดดเด่นมากในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นสมปรารถนาเหมือนที่ตัวเองคิดหวังอย่างแน่นอน การเงินรุ่งโรจน์นะคะ แล้วก็รุ่งเรือง มีงานเข้ามามากมาย มี offer เข้ามามากมาย มีคนรักคนเอ็นดูนะคะ คุณจะรู้สึกว่าการเงินของคุณจะมีหนทางมากมาย และมีความเป็นไปได้ของชีวิต แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้อย่างมากมายมากๆ เป็นเดือนของ passion แล้วก็ส่งผลในเรื่องเงินทำให้คุณมีสภาพคล่องนะคะ มีโชคลาภเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าให้พูดโดยสรุปนะคะ จากหน้าไพ่สำหรับชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนแห่งโชคลาภ เป็นเดือนแห่งเงินทอง เป็นเดือนของการ shining นะคะ ทำงานค้าขึ้นนะคะ ทุกอย่างประสบผลสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาอย่างแน่นอนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องความรักบ้างว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะ โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีธนูในเรื่องความรักเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูคนโสดกันก่อนดีกว่านะ มองว่าคนโสดนะคะในเรื่องของความรัก เอ่อ คุณค่อนข้างที่จะมี passion ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักอ่ะ คุณไม่ค่อยที่จะมองหาในด้านของความรักเป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าหนึ่งคุณอาจจะเคยเกิดความสูญเสียมาก่อน แล้วก็ไม่อยากจะรู้สึกเจ็บช้ำอีกแล้ว ก็เลยไม่อยากมีความรัก หรืออาจจะรู้สึกว่าการงานสามารถช่วยให้คุณคลายเครียดจากความเหงาได้บ้างอะนะคะ มองว่าในเดือนสิงหาคมแล้ว จะเป็นเดือนของการที่คนจะเห็นความโดดเด่นของคุณเป็นพิเศษ แล้วก็จะมีคนเข้ามาหาคุณน่ะนะคะ ซึ่งในการที่มีคนเข้ามาหาคุณก็อาจจะเป็นคนที่ตรงตามที่คุณต้องการนะคะ ถ้าใครที่ชอบสายฝอชอบชาวต่างชาติ มองว่าเดือนสิงหานี้ก็จะมีเกณฑ์ที่ชาวต่างชาติจะเข้ามาขายขนมจีบก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนคู่รักที่อยู่กันเป็นคู่นะคะ คนที่มีแฟนแล้วมองว่าในเดือนสิงหาคมนี้ จะเป็นเดือนของการที่คุณจะรู้สึกหึงหวงคู่ของคุณเป็นพิเศษนะคะ หรือรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของแฟนคุณเป็นพิเศษ ฉะนั้นก็ต้องมีการคุยกันพูดคุยกันนะ เพราะบางทีคุณอาจจะดูเหมือนไม่โตเป็นผู้ใหญ่นะคะ งองแงงงอแง ดังนั้นการหาทางออกร่วมกันจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ มองว่าเขาอาจจะยุ่งกับงานจริงๆนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ว่าถามว่าเขาจะมีเวลาหรือว่ามาพูดคุยกับคุณไหม มองว่าจะมีโอกาสมาพูดคุยกัน แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีอยู่ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันแบบผู้ใหญ่นะคะ มองหาความจริงจัง long term relationship ซึ่งในความสัมพันธ์แบบนี้ก็อาจต้องใช้เวลาสักนิดนึงอะนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะได้รู้ถึงความลับอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้คุณสามารถหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนั้นได้นะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วเดือนสิงหาคมของคนที่กำลังรอเลิกนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอ่ะ คุณอาจจะได้รู้อะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ แล้วก็อาจจะถึงจุดจบของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะทีนี้ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณค่อนข้างที่จะใช้ความรู้สึกล้วนๆ ไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ไหนๆนะคะ ดังนั้นแล้วอ่ะถ้าถึงจุดหนึ่งที่คุณต้องสตรองจริงๆอะค่ะ มันก็จำเป็นแล้วที่จะเลือกว่าความสัมพันธ์ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ดังนั้นน่ะมองว่าถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่ที่ดีอยู่แล้ว คุณจะสามารถสังเกตได้ชัดเจนมากเลยว่าคู่ของคุณอะค่อนข้างที่จะ เอาใจใส่ดูแลนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปด้วยกัน ส่วนคนที่กำลังรอเลิกอะมันจะมีสัญญาณบางอย่างทำให้เดือนสิงหาคมนี้คุณสามารถตัดสินใจบางอย่างได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ